สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำ Product ใหม่นะครับสำหรับคนที่ไม่ว่าจะ work from home หรือว่าเรากำลังเริ่มที่จะกลับไปทำงานกันนะครับ แน่นอนอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟนะครับ ตอนเช้าก็ช่วยทำให้มีความกระปรี้กระเปร่าทำให้ตื่นมากขึ้นนะครับ วันนี้ได้ทดลองสั่งเซต Drip Starter Kit นะครับจาก SOD Coffee เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเซตเนี่ยมีอะไรกันบ้าง มาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับเพจ SOD Coffee เลย SODCoffee นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี้ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนาะเครื่องบดกาแฟนะครับ dripper นะครับกระดาษกรองนะครับถ้วยกาแฟนะครับ แล้วก็แน่นอนเราขาดไม่ได้พระเอกของเรานะครับ ตัวกาแฟของ SOD Coffee เขาให้มาถึง 4 ถุง ก็จะมี 2 แบบนะครับ มีทั้ง Light Roast แล้วก็ Medium Roast ซึ่งกาแฟตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟ Arabica Organic 100% จากเชียงใหม่นะครับ หลังจากที่เรามีอุปกรณ์กันครบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะดริปกาแฟกันยังไง ก็มาเริ่มกันเลยจากตัวกาแฟเนาะ อันนี้ครับจริงๆแล้วมันจะสามารถปรับความหยาบตัวเมล็ดกาแฟที่เราบดเสร็จแล้วเนี่ยได้ ผมแนะนำเป็นไซส์อยู่ที่ประมาณน้ำตาลทรายแล้วกันเนาะ เราจะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นไซส์ที่คลับคล้ายกับน้ำตาลทรายนะครับ ก็จะเป็นไซส์ที่ เหมาะกับการดริปนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับสังเกตดูว่าเขาจะมีความละเอียดมาก ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับกาแฟดริปเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ เมล็ดกาแฟเข้าไปในเครื่องเลย โอเค แล้วเราก็บดเสร็จแล้วจะสังเกตดูว่าไม่มีเสียงเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมนิดนึง ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ช่วยดริปอย่างนี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็น ที่ต้มน้ำร้อนของเรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมติว่า ทุกคนไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ครับ เราก็เทจากอันนี้เลยก็ได้ แต่ว่าเราแค่อาจจะต้องระมัดระวังตอนเทนิดนึง เพราะหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยเวลา drip coffee เนี่ย คือเราต้องการให้ตัวน้ำเนี่ยลงไปในปริมาณที่ค่อนข้างช้าแล้วก็สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอุปกรณ์อย่างเงี้ยก็จะทำให้ขั้นตอนนั้นง่ายขึ้นเยอะนะครับ แล้วเราก็นำตัวดริปนะครับ มาไว้บนถ้วยกาแฟของเรานะครับ แล้วก็จะมีตัวฟิลเตอร์กระดาษ ซึ่งมันก็จะเป็นทรงกรวยอย่างนี้นะฮะ อาจจะเคยเห็นกัน ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องล้างกระดาษช้าอันนี้ก็คือเหมือนจริงๆแล้วทำแค่ให้กระดาษชุ่มเนาะ แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ย มันก็จะทำให้ตัว แก้วกาแฟของเราอะครับ ร้อนไปในเวลาเดียวกัน ซึ่งเวลาถ้วยร้อนเทกาแฟร้อนเข้าไปอุณหภูมิของกาแฟเขาก็จะไม่เปลี่ยนนะครับสำหรับคอกาแฟทั้งหลายที่ชอบดื่มกาแฟร้อนๆกัน เอาน้ำเปล่านะครับ น้ำต้มเนี่ยไปเททิ้ง แล้วเราก็นำกาแฟที่เราบดเมื่อกี้นะครับแกะข้างบนออก โอ้ หอมมาก แล้วก็นำเนี่ยเทเข้าไปเลย แล้วก็ขั้นตอนแรกของการดริปเลยเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้กาแฟ bloom หรือบานนะครับ ก็จะเป็นการนำแก๊สที่อยู่ในกาแฟเนี่ยให้ออกมา ซึ่งเวลาเราเทเนี่ยเราก็จะเทน้ำค่อนข้างช้าไปตรงที่ตรงกลางของกาแฟนะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ยจะเสมอกับกาแฟพอดีเป๊ะ เรายังไม่ได้อยากจะเทให้มันเยอะเกินไปขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นการเหมือนปลูกกาแฟขึ้นมามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรสชาติหรือเรื่องกลิ่นครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ทันทีที่เราเห็นว่าตัวน้ำเนี่ยแบบได้ ลงไปในตัวดริปหมดแล้วนะครับ เราก็อาจจะรอสักประมาณ 30 วินาทีอะไรอย่างนี้กว่าเราจะเริ่มการดริปรอบที่ 2 นะครับ โอเค ก็เวลาผ่านไปอีกรอบ ครั้งนี้จะเป็นการดริปรอบสุดท้ายของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับว่ากาแฟถ้วยนี้ที่เราพิถีพิถันในการดริปเนี่ย รสชาติเขาจะเป็นยังไงนะครับกลิ่นหอมมาก มาชิมกันดู อร่อยมากครับ ก็ เรียกได้ว่าถ้ามีกาแฟอย่างนี้ต้อนรับตอนเช้าแบบ happy เลย ตื่นสว่างสดใสพร้อมทำงานพร้อมต้อนรับวันใหม่ ก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเซตทั้งหมดนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าไปช็อปได้เลยที่ Shopee นะครับ เพจชื่อว่าสด Coffee SODCoffeE ครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับ Tips and Tricks นะครับ ขอบคุณมากครับ